ฮัลโหล
Hello, my name is พิทัศน์อตุมดี
วันนี้จะมาอ่านคำศัพท์
ท่านี้จะอ่านมาจำจาก
เดือนพฤศจิกายน
ความวิจัยจารม
ต่อ ต่อเอ
เต อี เอ ที
Eat
อี
แปลว่าอะไร eat
อี
eat แปลว่าอะไร
กิน
อ่ะ รอ
เล
รอ อ่ะ
P L A Y
Play
เอเเล่น
play อะไร อ่ะ จอ จอเอ
เจ
J
เจ
U
ยู
M
เอ็ม พี
จำ
จำกระโดด
บอ บอเอ
เบ เบฮับปันดู เอ
L
L K
walk
walk เดิน
อ่ะ for a
เฟ S
อ่ะ for
เอ Y
say
เจ
say อะไร
พูด
อ่ะ ขอเอ
เค
พูดใหม่ สะกดเองด้วย
ขอเอเค
R
อาร์
U
ยู
N
เอ็น
run
อัน
run อะไร run อะไร
กัน
run อะไร
อันนี้เหรอ
run อะไร
วิ่ง
อ่ะ ทอเอ
เพ
L
L I S T A
E
E
N
N
listen
N
listen
N
listen แปลว่าอะไร listen
ฟัง
มอเอ
แม่
มอเอ
แม่
อ่าน
F
I
I T
sit
ทิศนั่ง
อ่ะชอเอ
เค S T A
N
N
D
D
stand
แดน เดือน
อืม ฮอเอ
เฮ P
อืม U
U S
H
N
push
พ่น
push อะไร push แปลว่าอะไร
ผลัก
ดัน
ดัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย